ในป่าแห่งหนึ่งที่แสนร่มรื่นปกคลุมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ มีแรคคูนน้อยชื่อว่าปันปันอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ ที่บ้านของปันปันมีสวนแครอท กวางตุ้ง และสวนแอปเปิลที่ออกผลมากจนเก็บไปกินกันไม่ทัน พ่อและแม่จึงมักชวนปันปันนำผลแอปเปิลไปแบ่งให้กับคุณป้าที่อาศัยอยู่ข้างบ้านอยู่บ่อยๆ วันนี้อากาศสดใส ปันปันจึงอาสานำแอปเปิลมาให้คุณป้าด้วยตัวเอง คุณป้าพูดว่า
ขอบใจมากนะจ๊ะปันปัน
คุณป้ายิ้มด้วยความเอ็นดูปันปัน แล้วเดินกลับเข้าไปในบ้านอยู่พักใหญ่ และเดินออกมาพร้อมพายแอปเปิลกลิ่นหอมกรุ่นชวนให้หิว
ป้าให้จ้ะ พายแอปเปิ้ลจากสวนของปันปันไงล่ะ
คุณป้าพูดพร้อมยื่นพายแอปเปิลให้กับปันปัน ปันปันยิ้มรับด้วยความดีใจที่ได้พายแอปเปิล เมื่อกลับถึงบ้าน ปันปันตื่นเต้นรีบอวดพายแอปเปิลถาดใหญ่ที่ได้มาให้คุณแม่ดู
แม่ครับ แม่ครับ พายแอปเปิ้ลนี้ทำจากแอปเปิ้ลในสวนของบ้านเราด้วยนะครับ
ปันปันพูดพร้อมยิ้มอย่างภาคภูมิใจ แม่ยิ้มรับและบอกกับปันปันว่า เพราะปันปันแบ่งแอปเปิลให้กับคุณป้า คุณป้าเลยแบ่งพายแอปเปิลเป็นการตอบแทน นี่คือความสุขที่ได้จากการแบ่งปันไงจ๊ะ
การแบ่งปันคืออะไรเหรอครับแม่
ปันปันถามด้วยความสงสัย คุณแม่ยิ้มแล้วตอบปันปันว่า คือการแบ่งสิ่งของ ความรู้ หรือความสุขที่เรามีให้ผู้อื่น โดยที่เราไม่เดือดร้อนไงจ๊ะ แม่ตอบปันปัน พอตกกลางคืนก่อนเข้านอน ปันปันนึกถึงการแบ่งปันในวันนี้ เมื่อเห็นคุณป้ายิ้ม ปันปันก็ยิ้มอย่างมีความสุขไปด้วย แล้วในคืนนั้น ปันปันและคุณน้อย ก็หลับฝันดีอย่างมีความสุข เช้าวันใหม่ที่สดใส ปันปันไปโรงเรียนพร้อมข้าวกล่องและขนมที่คุณแม่เตรียมไว้ให้ ปันปันเห็นว่ามีขนมเยอะมาก คงจะกินคนเดียวไม่หมดแน่ ปันปันจึงแบ่งขนมให้กับเพื่อนๆ แต่เมื่อนำคุกกี้ให้กับเจ้าแมวน้อยโจโจ้ ปันปันกลับต้องแปลกใจ เสียงโจโจ้พูดว่า ไม่ล่ะเราไม่ชอบกินคุกกี้ เจ้าแมวน้อยตอบปฏิเสธออกไปทันที ปันปันหยุดชะงักด้วยความตกใจ แล้วตอบเจ้าแมวน้อยไปว่า
ไม่เป็นไรนะ ถ้าปันปันมีขนมที่โจโจ้ชอบ ปันปันจะแบ่งให้โจโจ้นะ
และแล้วปันปันก็เข้าใจว่า ไม่ใช่ทุกคนที่อยากได้ของที่เราให้ บางคนก็มีเหตุผลที่จะไม่รับได้เหมือนกัน แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงร้องดังขึ้น โอ๊ย โมโม่กระต่ายน้อยร้อง ปันปันจึงถามว่า
โมโม่ไม่ชอบกินคุกกี้ที่เราให้หรอ
โมโม่ตอบว่า เปล่าจ้ะโมโม่เจ็บฟันโมโม่ฟันผุโอ๊ย
ไม่เป็นไรนะโมโม่ เดี๋ยวก็หาย
ปันปันปลอบโมโม่ ในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งกินคุกกี้อย่างมีความสุขทันใดนั้นก็มีเสียงร้องโวยวายออกมาจากข้างๆ เอาตุ๊กตาของอุ๋งอิ๋งคืนมา
ก็โคโค่จะเล่น
แต่มันของเรานะ เมื่อเดินไปดูจึงพบว่าอุ๋งอิ๋งฮิปโปน้อยกำลังร้องไห้อยู่ ปันปันถาม
เกิดอะไรขึ้นเหรออุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋งตอบเจ้าหมีโคโค่แย่งตุ๊กตาของเราไป อุ๋งอิ๋งตอบพร้อมร้องไห้โฮ โคโค่ตอบกลับทันที
ไม่จริงนะ อุ๋งอิ๋งแย่งเราเล่นก่อน
ปันปันเข้ามาห้ามพร้อมพูดว่า
ใจเย็นๆนะอย่าแย่งกันเล่นเลย เรามาแบ่งกันเล่นดีกว่า จะได้เล่นตุ๊กตาหมีด้วยกันทุกคนไง
ทำยังไงล่ะ
ทำยังไงล่ะ
อุ๋งอิ๋งกับโคโค่ถามพร้อมกัน ปันปันจูงมือเพื่อนทั้งสองมานั่งล้อมวงแล้วพูดว่า
เราก็มาเล่นด้วยกันไง นี่ตุ๊กตาหมีของปันปันแบ่งให้โคโค่เล่นนะ ส่วนตุ๊กตาหมีของโคโค่แบ่งให้อุ๋งอิ๋งไปเล่นนะ
ทั้งสองถามขึ้นพร้อมกันอีกครั้ง แล้วปันปันจะเล่นอะไรล่ะ
แล้วปันปันจะเล่นอะไรล่ะ นี่ไง ปันปันก็มาเล่นด้วยกันกับพวกเราทุกคนยังไงล่ะ
เล่นด้วยกันหลายคนสนุกออก เพื่อนๆต่างก็นำของเล่นของตัวเองออกมาแบ่งให้กับปันปันได้เล่นด้วยกัน จากนั้นปันปันและเพื่อนๆก็นั่งล้อมวงแบ่งของเล่นกันอย่างสนุกสนานเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ พอตกเย็นปันปันกลับถึงบ้านพร้อมเล่าเรื่องราวการแบ่งปันในวันนี้ให้คุณแม่ฟัง
วันนี้ปันปันมีความสุขจังเลยครับ
ปันปันพูดพร้อมกอดคุณแม่อย่างมีความสุข